สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง fast fashion fast fashion คืออะไร มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ผลเสียและผลกระทบของ fast fashion และเราจะมีวิธีจัดการกับ fast fashion ยังไง เชิญไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ What is fast fashion? Fast fashion คืออะไร Fast fashion คือเสื้อผ้าตามกระแสที่เน้นสวมใส่เพียงไม่กี่ครั้ง มีกระบวนการผลิตที่เน้นความรวดเร็ว ฉับไว ใช้ต้นทุนต่ำทั้งในส่วนของวัตถุดิบในการผลิตและแรงงาน เพื่อที่ให้เสื้อผ้านั้นมีราคาไม่แพง เข้าถึงได้ง่าย เป็นแฟชั่นวงจรสั้นๆ เน้นการขายในปริมาณมากในเวลาอันรวดเร็ว กระแส fast fashion ส่งผลต่อพฤติกรรมผู้บริโภคที่ซื้อเสื้อผ้าตามสมัยนิยม ไม่คำนึงถึงการใช้งานในระยะยาว เน้นราคาถูก เพราะเมื่อไม่ใส่แล้วจะทิ้งได้อย่างไม่เสียดาย จนเกิดเป็นพฤติกรรมการบริโภครวดเร็ว เปลี่ยนง่าย เบื่อเร็ว โดยในปี 2019 องค์การสหประชาชาติรายงานว่าในระหว่างปี 2000 ถึง 2014 ปริมาณการผลิตเสื้อผ้าบนโลกเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะกระแสความนิยมของ fast fashion ซึ่งพฤติกรรมนี้ทำให้เสื้อผ้าที่ไม่ใช้งานแล้วถูกทิ้งกลายเป็นขยะในที่สุด และนับว่าเป็นปัญหาใหญ่ต่อสิ่งแวดล้อมโลก
ก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรม การซื้อเสื้อผ้าหมายถึงการซื้อสิ่งของบางอย่างในกลุ่มปัจจัย 4 และสามารถนำไปใช้งานได้นานวัน แต่ทุกวันนี้ทุกสิ่งเปลี่ยนไปหมดแล้ว สิ่งประดิษฐ์ทางอุตสาหกรรมใหม่ๆ เช่น เครื่องทอผ้าและจักรเย็บผ้า ซึ่งใช้แรงงานต้นทุนต่ำ เพื่อเร่งการผลิตสิ่งทอ นำไปสู่การปฏิวัติธุรกิจแฟชั่น การ outsource fast fashion เติบโตในทศวรรษ 1970 เมื่อผู้ผลิตเริ่มทำการว่าจ้างผลิตเสื้อผ้าจากนอกประเทศ โดยมุ่งไปยังประเทศที่มีค่าแรงถูกกว่าและมีกฎหมายแรงงานที่เข้มงวดน้อยกว่า เพื่อผลิตในปริมาณมากและนำเสนอแก่ผู้บริโภคในราคาต่ำ การยืดหัวหาดของ fast fashion fast fashion ประสบความสำเร็จในช่วงปลายทศวรรษ 1990 และต้นทศวรรษ 2000 เพื่อนำเสนอเสื้อผ้าราคาถูกและสินค้าใหม่ที่หมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา เป็นบรรทัดฐานในสังคม ในขณะที่ต้นทุนที่แท้จริงของเทรนด์ fast fashion เหล่านี้ส่วนใหญ่ยังคงมองไม่เห็น
Fast Fashion Damage to Environment อุตสาหกรรมแฟชั่นยังเป็นสาเหตุของน้ำเสีย เนื่องจากสีที่ใช้ย้อมเสื้อผ้าส่วนใหญ่เป็นสีสังเคราะห์จากสารเคมีทำให้เกิดน้ำเสีย คิดเป็นร้อยละ 20 ของปริมาณน้ำเสียทั่วโลก และน้ำเหล่านี้ถูกปล่อยออกมาโดยไม่มีการบำบัดอย่างถูกต้อง ซึ่งในสารคดี River Blue 2017 เคยได้กล่าวถึงการใช้สีและสารเคมีในการผลิต จนทำให้แม่น้ำในประเทศจีนกลายเป็นสายน้ำสีน้ำเงิน แม้ว่าอุตสาหกรรมแฟชั่นจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากอย่างไร มนุษย์ก็ยังจำเป็นที่ต้องใช้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่ถือเป็นปัจจัยสี่ที่มนุษย์ขาดไม่ได้ เพราะใช้ห่อหุ้มและสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย ฉะนั้นในการเลือกซื้อเสื้อผ้าครั้งต่อไป ควรคำนึงถึงความคุ้มค่า ความจำเป็น และโอกาสที่จะต้องใช้ เลือกเสื้อผ้าที่มีคุณภาพ มีอายุการใช้งานนาน สามารถใช้ซ้ำได้และนำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งการนำเสื้อผ้าเก่ามาดัดแปลงใหม่ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เราใช้งานเสื้อผ้าตัวเก่าได้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น Negative Effects of Fast Fashion ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม Fast Fashion ใช้ผ้าใยสังเคราะห์ที่ได้จากเชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งมีส่วนเพิ่มการปล่อยคาร์บอนและภาวะโลกร้อน การแผ้วถางที่ดินเพื่อหาฝ้ายจำนวนมหาศาลที่จำเป็นในอุตสาหกรรมทำให้เกิดความเสี่ยงภัยแล้ง คุณภาพของดินลดลง และลดความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์ สารเคมีจากการย้อมผ้าจะชะลงในน้ำทำให้น้ำเสีย และเกิดขยะสิ่งทอในปริมาณมหาศาลเกินกว่าจะกลบฝัง การใช้แรงงานแบบเอารัดเอาเปรียบ fast fashion ก่อให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชน จากการจ่ายค่าแรงให้คนงานตัดเย็บเสื้อผ้าต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำ เพื่อให้คนงานทำงานหนักหลายชั่วโมง ในสภาพแวดล้อมการทำงานที่ย่ำแย่ และไม่มีการรับประกันความปลอดภัย ผลกระทบด้านลบต่อผู้บริโภค อุตสาหกรรมเสื้อผ้าแบบ fast fashion กระตุ้นให้ผู้บริโภคเชื่อว่าพวกเขาต้องตามเทรนด์อยู่เสมอ ทำให้เกิดวงจรการซื้อและทิ้งเสื้อผ้าที่ไม่มีวันจบสิ้น วงจรแฟชั่นเกี่ยวข้องกับการเกลี้ยกล่อมให้คุณซื้อ บังคับให้คุณเข้าใจภายในระยะเวลาสั้นๆ ว่าเทรนด์เปลี่ยนไปแล้ว ทำให้คุณไม่พอใจกับเสื้อผ้าปัจจุบัน กระตุ้นให้คุณซื้อมากขึ้น อันตรายต่อสัตว์ สิ่งมีชีวิตในทะเล กลืนสารเคมีที่เป็นพิษ และไมโครไฟเบอร์ที่ปล่อยออกมาจากการผลิตเสื้อผ้าไหลลงสู่ทางน้ำและมหาสมุทร ส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อาหาร ความเสื่อมโทรมของที่ดิน ฝ้ายที่ปลูกในเชิงพาณิชย์ ต้องการทรัพยากรจำนวนมาก มันต้องการน้ำในปริมาณมาก และปุ๋ยเคมีที่ทำให้ดินเสื่อมโทรม การปล่อยก๊าซเรือนกระจก อุตสาหกรรมแฟชั่นผลิตคาร์บอนจำนวนมาก มีส่วนในการปล่อยคาร์บอน 10%ทั่วโลก เนื่องจากการผลิตและการขนส่ง ซึ่งจำเป็นสำหรับการผลิตเสื้อผ้า มลพิษจากสารเคมีที่เป็นพิษ สิ่งทอคุณภาพต่ำที่บริษัท fast fashion ใช้ทำให้หลุมฝังกลบขยะปนเปื้อนด้วยสารตะกั่ว ยาฆ่าแมลง และสารเคมีมีพิษอื่นๆ จำนวนหนึ่งไม่ย่อยสลายทางชีวภาพ อุตสาหกรรมสิ่งทอจึงใช้พื้นที่ประมาณ 5%ของพื้นที่ฝังกลบทั้งหมด มลพิษทางน้ำ การใช้สารเคมีเพื่อย้อมสีสิ่งทอ ก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำที่มนุษย์และสัตว์ใช้ จากข้อมูลของคณะกรรมาธิการยุโรปแห่งสหประชาชาติ อุตสาหกรรมแฟชั่นมีส่วนทำให้เกิดน้ำเสียถึง 20%โดยอุตสาหกรรมยีนเป็นผู้ก่อมลพิษในน้ำจืดที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก ทำลายระบบนิเวศของสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น และขัดขวางความยั่งยืน
7 วิธีลดละเลิก fast fashion 1. ซื้อน้อยลง การซื้อน้อยลงหมายความว่าคุณมีเงินมากขึ้น เพื่อใช้จ่ายกับสินค้าที่มีอายุการใช้งานยาวนานกว่า จากบริษัทที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีหลักปฏิบัติด้านแรงงานที่เป็นธรรม 2. ช็อปของมือสอง การซื้อเสื้อผ้ามือสองช่วยยืดอายุของสิ่งของ ลองเปลี่ยนไปเที่ยวชมช็อปตามร้านขายของมือสองและร้านขายของวินเทจเพื่อหาของที่ไม่ซ้ำใครในราคาถูก 3. ดูแลเสื้อผ้าของคุณ ยืดอายุเสื้อผ้าของคุณด้วยการซักผ้าให้น้อยลง ใช้ผงซักฟอกสูตรอ่อนโยน งดใช้เครื่องอบผ้า และใช้วิธีตากแดดหรือผึ่งลมให้แห้ง เพื่อช่วยให้เสื้อผ้าของคุณมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น 4. ยอมรับวิถีแฟชั่นละเมียด slow fashion อุดมการณ์นี้มุ่งเน้นไปที่การเลือกสินค้าที่มีคุณภาพสูง เรียบง่าย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งโดยการเลือกใช้ที่วัสดุที่มีความ eco เช่น ผ้าฝ้ายออร์แกนิก ป่า และเสื้อผ้าที่ทำจากวัสดุรีไซเคิล 5. ซ่อมแซมเสื้อผ้าของคุณแทนการทิ้ง หากซ่อมแซมยากเกินกว่าที่จะทำด้วยตัวเอง ให้นำไปที่ร้านตัดเสื้อหรือร้านซ่อม จะทำให้คุณมีเสื้อผ้าที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ 6. เช่าชุดในโอกาสพิเศษแทนที่จะซื้อชุดใหม่ที่คุณจะใส่ได้เพียงครั้งเดียว โดยใช้วิธียืมชุดจากเพื่อนหรือบริษัทเช่าเสื้อผ้าออนไลน์แทน 7. หาข้อมูลก่อนซื้อ บริษัท fast fashion บางแห่งเข้าร่วมในโครงการสิ่งแวดล้อมต่างๆ โดยอ้างว่าผลิตแฟชั่นที่ยั่งยืน แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นอย่าลืมศึกษาคำกล่าวอ้างของแบรนด์ต่างๆ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสินค้า
How to avoid fast fashion ปัญหาส่วนใหญ่เริ่มจากความต้องการของผู้บริโภค ทางออกของปัญหาก็ควรเริ่มต้นแก้ไขจากผู้บริโภคเช่นกัน แนวทางการบรรเทาปัญหาด้วยแฟชั่นแบบหมุนเวียน เป็นหนึ่งในแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ circular economy เช่น การให้เช่าและขายต่อเสื้อผ้า การใช้เสื้อผ้ามือสองจะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างชัดเจน บริษัท TradeUp ซึ่งเป็นร้านค้าออนไลน์มือสองขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกา ได้คาดการณ์ว่าอีก 10 ปีข้างหน้า มูลค่าตลาดของเสื้อผ้ามือสองจะมีมูลค่าสูงกว่า fast fashion มากถึง 2 เท่า เนื่องจากเทรนด์การบริโภคที่มีแนวโน้มเปลี่ยนไป คนรุ่นใหม่ๆ เริ่มตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม สนใจแฟชั่นแบบหมุนเวียนหรือแฟชั่นมือสองมากขึ้น ซึ่งแนวโน้มของผู้บริโภคที่เปิดใจต่อการซื้อเสื้อผ้ามือสองมีเพิ่มขึ้นในทุกๆ ปี
คุณซื้อเสื้อผ้าบ่อยแค่ไหนคะ
ประมาณ3ครั้งต่อเดือนค่ะ ประมาณเดือนครั้งสองครั้งค่ะ
ประมาณ2ครั้งต่อเดือนค่ะ ประมาณ1-2ครั้งต่อเดือนค่ะ
ไม่บ่อยค่ะ ประมาณ2 เดือนต่อหนึ่งครั้งค่ะ
ปกติซื้อทางช่องทางไหนคะ
ทางออนไลน์ค่ะ แบบ Shopee IG ประมาณนี้ค่ะ
ก็มีไปซื้อตามห้างบ้างแล้วก็ซื้อออนไลน์บ้าง
ก็มีตามห้างแล้วก็มีช่องทางออนไลน์บ้างค่ะ ก็มีตามห้างกับตลาดนัดค่ะ
ก็ออนไลน์ค่ะ พวกแอปแบบว่าแอปซื้อของออนไลน์ประมาณนี้ค่ะ
เคยซื้อเสื้อผ้ามือสองไหมคะ
ก็ปกติเป็นเสื้อผ้ามือสองหมดเลยค่ะที่ซื้อ
ไม่เคย
เคยค่ะ
เคยค่ะ
แล้วมีวิธีการจัดการยังไงกับปัญหา fast fashion คะ
ก็คิดว่าถ้าเราสามารถใส่ซ้ำได้บ่อยขึ้น ก็จะช่วยลดปัญหานี้ได้มากขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นการซื้อเสื้อผ้ามือสองหรือมือสามมาใส่ แทนที่จะซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆค่ะ
ก็อาจจะเป็นการลดการซื้อแล้วก็ใช้เป็นการเช่าชุดแทนค่ะ
อาจจะซื้อเสื้อผ้าให้น้อยลงแล้วก็เอามาใช้ซ้ำค่ะ
ก็ซื้อเสื้อผ้าให้น้อยลงค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าเดิมซ้ำแล้วก็ใช้เสื้อผ้ามือสองค่ะ
ก็ปกติเป็นคนไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าบ่อยอยู่แล้ว แล้วก็ซื้อครั้งหนึ่งก็จะใส่ซ้ำๆบ่อยๆแบบว่าใส่ได้นานๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้
ขอสามคำให้กับ fast fashion ได้ไหมคะ
สามคำเหรอคะทำลายโลก
เยี่ยมค่ะ
สามคำก็ขยะขยะขยะค่ะ
ทำโลกพัง เปลืองเงินค่ะ
ค่ะ ก็ fast fashion ค่ะ